สุดสะพรึง หลวงปู่มหาศิลาทักแรง ออกพรรษาคนที่เกิด4วันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง เทวดาให้โชค เงินทองไหลมาไม่ขาดมือ เตรียมตัวให้ดี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ หลวงปู่มหาศิลาทักแรงคนที่เกิดใน4วันนี้ เตรียมตัวให้ดี เพราะออกพรรษานี้จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่าน ดวงชะตาของท่านกำลังจะถูกเปิด ประตูบุญปาฏิหาริย์จะปรากฏขึ้น ต่อหน้าต่อตา และสิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่สุดก็คือ ดวงของท่านพุ่งแรงจนถึงขั้นจะถูกหวยรางวัลที่1เงิน60ล้านกำลังรออยู่ นี่คือพรจากฟ้า นี่คือเสียงจากเทวดา และนี่คือคำทำนายจากหลวงปู่มหาศิลาที่แรงที่สุดในรอบปี ฟังแล้วต้องขนลุกเพราะดวงของท่านกำลังจะหลุดพ้นจากหนี้สิน หลุดพ้นจากความทุกข์ ความเหนื่อย ความติดขัดทั้งปวง ชีวิตที่เคยลำบากกำลังจะเปลี่ยนเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยเงินทอง ความมั่งคั่ง และความสุขที่แท้จริง ปาฏิหาริย์นี้จะเกิดขึ้นจริงสำหรับผู้ที่ศรัทธา และเปิดใจรับพลังแห่งบุญ หลวงปู่มหาศิลาบอกชัด คนที่เกิดใน4วันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือบุญเก่าที่ตามส่งผล ถึงเวลาที่ท่านจะได้เก็บเกี่ยวผลบุญนั้นแล้ว ดวงของท่านกำลังจะพุ่งแรงสุดในรอบปี โชคใหญ่จะวิ่งเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ท่านที่เคยติดหนี้จะได้ปลดหนี้ ท่านที่เคยลำบากจะได้ลืมตาอ้าปาก นี่คือมหัศจรรย์ที่ไม่มีใครหยุดได้ ท่านต้องฟังให้จบคลิปนี้ เพราะทุกถ้อยคำคือกุญแจที่จะไขไปสู่ความร่ำรวย ทุกถ้อยคำคือเสียงจากบุญเก่า ที่สะท้อนผ่านคำทำนายของหลวงปู่มหาศิลา และทุกถ้อยคำคือแสงนำทาง ที่จะทำให้ชีวิตของท่านพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง และเพื่อเปิดบุญเปิดดวง ให้คำทำนายนี้เป็นจริงเร็วขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อแพร่กระจาย เปิดพลังโชคบุญ และที่สำคัญจงพิมพ์คำว่าสาธุใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นการยืนยันเจตนาว่าท่านพร้อมแล้วที่จะรับปาฏิหาริย์ใหญ่ ชีวิตของท่านกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลจากความมืดมนสู่ความสว่าง จากหนี้สินสู่ความร่ำรวย จากความลำบากสู่ความสุขที่มหัศจรรย์ นี่คือคำทำนายที่แม่นจนขนลุก นี่คือเสียงที่สะกดใจจนท่านต้องหยุดฟัง นี่คือปาฏิหาริย์ของคนที่เกิดใน4วันนี้ ออกพรรษานี้โชคใหญ่เงิน60ล้านกำลังจะเป็นของท่าน วันที่1ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ ออกพรรษานี้คือช่วงเวลาสำคัญ ที่ชะตาฟ้าจะเปิดทางให้ปาฏิหาริย์ยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้น นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งมโหฬารในชีวิตที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากความมืดมนเก่าๆและก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยและความสมบูรณ์พูนสุข คนเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้ดวงการเงินจะโดดเด่นที่สุดในรอบหลายปี เหมือนประตูทรัพย์ถูกผลักออกกว้างสุดสายตา เงินทองที่เคยติดขัดจะไหลมาเหมือนสายน้ำหลั่งรินไม่หยุด ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายธุรกิจ หรือแม้แต่โชคลาภที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล คุณจะพบว่ามีเงินเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนมีโอกาสถูกหวยรางวัลใหญ่ ระดับที่เปลี่ยนฐานะจากธรรมดาเป็นเศรษฐีในพริบตาเดียว สิ่งที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ จะกลับกลายเป็นจริง ด้วยพลังบุญเก่าและเทวดาที่เฝ้าคุ้มครอง ในด้านการงานเส้นทางของคุณจะเป็นประกาย เหมือนแสงทองฉายส่อง ไม่ว่าจะทำงานประจำ ธุรกิจส่วนตัว หรือการลงทุนใหม่ๆ คุณจะได้รับแรงสนับสนุน มีคนใหญ่คนโตยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และโอกาสก้าวหน้าจะเข้ามาเร็วกว่าที่คิดไว้ นี่คือสัญลักษณ์ของผู้นำผู้มีชะตาที่จะยิ่งใหญ่ ทำสิ่งใดจะมีแต่คนหนุนหลัง คุณจะได้ชื่อเสียงเกียรติยศและความสำเร็จ ที่ใครๆยกย่อง ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่จะมีความเข้าใจ และอบอุ่นเพิ่มขึ้น ความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาจะเปลี่ยนเป็นแรงใจ คู่ครองจะเป็นเสมือนเพื่อนแท้ที่คอยเคียงข้างสนับสนุน ในทุกเส้นทาง ส่วนคนโสดดวงชะตาบ่งบอกว่าคุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ โดยไม่คาดคิดราวกับฟ้าได้ส่งลงมาให้คุณเป็นคู่แท้ นี่คือพรแห่งรักที่จะเติมเต็มหัวใจให้คุณอย่างสมบูรณ์ สุขภาพของคนที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงนี้จะเริ่มฟื้นฟูแข็งแรง โรคภัยที่เคยรุมเร้าจะบรรเทาและหายไปได้ด้วยบุญที่สั่งสมมา ให้หมั่นสวดมนต์ภาวนารักษาศีล และหมั่นทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร สุขภาพกายและใจจะดีขึ้นพร้อมกัน คุณจะมีพลังชีวิตเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ พร้อมรับสิ่งดีๆ ดวงโภคทรัพย์พิเศษในช่วงออกพรรษา คือการได้รับเงินก้อนใหญ่โดยไม่ทันตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นมรดกเงินจากธุรกิจที่ปิดดินสำเร็จ หรือแม้แต่โชคลาภจากการเสี่ยงดวง คุณจะมีโอกาสนับเงินจนมือสั่น ความจนความติดขัดจะหายวับไป เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เลขนำโชคของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงนี้คือ 59 73 เลขเหล่านี้คือพลังตัวเลขที่เสริมบุญวาสนา หากนำไปใช้ในวันที่เหมาะสม โดยเฉพาะในช่วงใกล้วันออกพรรษา จะยิ่งเปิดประตูทรัพย์และโชคลาภให้เข้ามามากขึ้น เทวดาที่เฝ้าคุ้มครองคุณคือ พระศุกร์เทวา ผู้มอบพรด้านเสน่ห์เงินทองและความมั่งคั่ง บุญเก่าที่คุณเคยทำไว้ทั้งการใส่บาตร การทำทาน และการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ จะกลับมาส่งผลในเวลานี้ให้คุณได้เก็บเกี่ยวผลบุญ ที่สั่งสมมาอย่างเต็มเปี่ยม เคล็ดลับเสริมดวงให้หมั่นสวดมนต์ เงินทองไหลมาในทุกเช้าและก่อนนอน ตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และอุทิศบุญให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และเจ้ากรรมนายเวร พร้อมทั้งทำบุญตักบาตรด้วยของหวานน้ำผึ้งหรือน้ำแดง เพื่อเสริมพลังเมตตาและดึงดูดโชคลาภ อีกทั้งให้หมั่นทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่นการถวายหลอดไฟ เทียน หรือสร้างไฟฟ้าในวัด จะยิ่งช่วยให้ชีวิตคุณสว่างรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ฟังแล้วจงเชื่อมั่นว่านี่ไม่ใช่เพียงคำทำนายลอยๆ แต่คือเสียงสะท้อนของบุญและวาสนาที่สั่งสมมา เมื่อออกพรรษานี้ผ่านไป คุณจะได้เห็นด้วยตาตัวเองว่า ดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์นั้นเป็นประกายที่สุด ถ้าคุณคือคนเกิดวันศุกร์ที่ได้ฟังคำทำนายนี้ จงเตรียมใจรับทรัพย์รับโชคใหญ่และเปลี่ยนชีวิตสู่ความมั่งคั่ง เป็นเศรษฐีในพริบตา วันที่สองได้แก่ผู้ที่เกิดในวันจันทร์ นี่คือเสียงสะท้อนจากฟากฟ้า คำทำนายที่จะทำให้คุณขนลุกซู่ไปทั้งกายและใจ ออกพรรษานี้คือจุดเปลี่ยนดวงชะตาชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปี เป็นช่วงเวลาที่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญเก่าที่คุณเคยสั่งสม จะรวมพลังการเปิดประตูแห่งโชคลาภความมั่งคั่ง และปาฏิหาริย์เหนือคำบรรยาย คนเกิดวันจันทร์ในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในวาระพิเศษแห่งจักรวาล ดวงชะตาที่เคยหม่นหมองจะพลิกสว่างสุขใส สิ่งเลวร้ายจะสลายหายไปเหมือนไม่เคยเกิด ทุกย่างก้าวจะเต็มไปด้วยพลังแห่งการดึงดูดเงินทอง ชีวิตที่เคยติดขัดจะไหลลื่นเหมือนสายน้ำ นี่คือเวลาที่คุณจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของความมั่งคั่ง การเงินของคุณจะพุ่งทะยานอย่างเหลือเชื่อ เงินทองที่เคยหายากจะกลับมาไหลเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝัน บางคนจะได้รับมรดก บางคน จะปิดดินธุรกิจที่ทำเงินมหาศาลและหลายคนมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ถึงขั้นรางวัลที่หนึ่งที่เปลี่ยนสถานะจากธรรมดากลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน เสียงนับเงินจะก้องกังวานในบ้านของคุณ นี่คือปาฏิหาริย์ของคนเกิดวันจันทร์ ด้านการงานของคุณจะมีชื่อเสียงขจรกระจาย เจ้านายผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจจะมองเห็นคุณค่าและความสามารถ สิ่งที่คุณลงแรงไปจะได้รับผลตอบแทนสูงกว่าที่คาดคิด ความสำเร็จจะมาถึงเร็วกว่าที่เคย คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมหรือได้ขยายธุรกิจให้เติบโตเกินคาด นี่คือเวลาที่คุณจะก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำ ผู้ที่มีคนให้การยอมรับและชื่นชม คำพูดของคุณจะมีน้ำหนัก การตัดสินใจของคุณจะสร้างเงินทอง นี่คือพลังของผู้นำที่ฟ้ากำหนดให้เกิดขึ้น ความรักสำหรับคนมีคู่จะได้รับการเติมเต็ม ความเข้าใจกันมากขึ้น คู่ครองจะนำโชคมาให้ และจะกลายเป็นแรงสนับสนุนสำคัญ ที่ทำให้คุณก้าวไปสู่ความมั่งคั่งอย่างมั่นคง สำหรับคนโสดความรักใหม่จะเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ความรักครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจ แต่ยังนำพาโชคลาภเงินทองและความเจริญก้าวหน้ามาด้วย นี่คือพรพิเศษที่ทำให้ชีวิตคุณเต็มสมบูรณ์ทั้งกายและใจ สุขภาพของคุณในช่วงนี้จะฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้า พลังชีวิตจะกลับมาแข็งแรง โรคภัยที่เคยรุมเร้าจะค่อยๆมลายหายไป นี่คือผลจากบุญที่คุณสั่งสมมา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณ จงอย่าลืมบำรุงทั้งร่างกายและจิตใจด้วยการสวดมนต์ภาวนา และทำจิตให้นิ่งสงบ คุณจะพบว่าร่างกายและใจจะพร้อมรับทรัพย์รับโชค ดวงโภคทรัพย์ของคนเกิดวันจันทร์ในช่วงออกพรรษาบ่งบอกถึงการได้รับเงินก้อนใหญ่ โชคลาภแบบไม่คาดคิด เงินทองจะวิ่งเข้าหา เหมือนถูกดึงดูดด้วยแรงแม่เหล็ก คุณจะมีโอกาสสร้างทรัพย์สินใหม่ๆ ซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือสร้างธุรกิจใหญ่ นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการลงทุน และทุกการลงทุนจะงอกเงยเกินกว่าที่คุณคิด เลขนำโชคของคุณคือ 2869 เลขเหล่านี้คือรหัสจักรวาลที่เสริมพลังบุญของคุณ หากคุณนำเลขเหล่านี้ไปใช้โดยเฉพาะในช่วงใกล้ออกพรรษา คุณจะได้พบกับปาฏิหาริย์ พบโชคลาภที่เกินคาด เทวดาให้คุ้มครองคนเกิดวันจันทร์คือ พระจันทร์เทวาผู้มอบพลังแห่งเมตตาเสน่ห์และความมั่งคั่ง บุญเก่าที่คุณเคยทำ ไม่ว่าจะเป็นการกราบไหว้บูชาพ่อแม่ การทำทานแก่ผู้ยากไร้ หรือการสร้างบุญด้วยแสงสว่าง กำลังกลับมาส่งผลแรงในช่วงนี้ นี่คือแรงบุญที่เปิดทางให้คุณร่ำรวยและมีเกียรติ เคล็ดลับเสริมดวงที่คุณควรทำคือ การถวายเทียนหรือหลอดไฟในวัด เพื่อเสริมพลังแสงสว่างให้ชีวิตรุ่งโรจน์ การทำบุญตักบาตรด้วยข้าวสวย น้ำสะอาดและนม จะช่วยเปิดประตูทรัพย์และดึงดูดเงินทองเข้ามามากขึ้น ให้สวดมนต์บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณทุกเช้าเย็น แล้วอธิษฐานขอพรให้ชีวิตพบโชคลาภ พร้อมทั้งตั้งใจอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร คุณจะเห็นผลอย่างน่าอัศจรรย์ ฟังแล้วจงเชื่อมั่นนี่คือเสียงของโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ แล้วผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงออกพรรษานี้ จะพบกับปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ คุณจะกลายเป็นผู้ที่คนทั้งหลายอิจฉา คุณจะเป็นผู้ที่เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลโชค คุณจะได้จับเงินล้านรับโชคใหญ่ และได้ก้าวสู่เส้นทางของความมั่งคั่งที่แท้จริง หากคุณคือคนวันจันทร์ที่ได้ฟังคำนี้ จงเตรียมใจไว้ให้มั่น เพราะชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ปาฏิหาริย์กำลังเดินทางมาถึงแล้ว และมันจะทำให้คุณร่ำรวยเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน วันที่3ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ นี่คือเสียงจากชะตาฟ้า คำทำนายที่ทำให้หัวใจคุณต้องสั่นสะท้าน ออกพรรษานี้คือห้วงเวลาแห่งปาฏิหาริย์ยิ่งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ดวงชะตาของคุณกำลังจะทะยานขึ้นสูงสุด ฟ้าดินเปิดทาง เทวดาเปิดพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะโอบอุ้มปกป้องให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย และสิ่งที่เหนือความเหลือเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การเงินของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์จะพุ่งแรงที่สุดในรอบหลายปี เงินทองที่เคยติดขัดจะคลายออกเหมือนปมเชือกที่ถูกแก้ รายได้จะทะลักเข้ามาหลายทาง เงินก้อนใหญ่กำลังจะตกมาถึงมือคุณ ไม่ว่าจะเป็นจากธุรกิจการลงทุน หรือแม้กระทั่งโชคลาภล้วนๆ คุณมีโอกาสถูกหวยรางวัลใหญ่ระดับที่สร้างตำนาน ดวงการเงินของคุณจะเปลี่ยนจากดวงธรรมดา กลายเป็นดวงเศรษฐีในพริบตา เสียงเงินทองจะดังสะท้อนในบ้าน สิ่งที่คุณเคยฝันจะเป็นจริง ด้วยพลังบุญเก่าและแรงอธิษฐาน ด้านการงานคุณจะเป็นประกายเหมือนแสงตะวันฉายส่อง งานที่เคยติดขัดจะคลี่คลาย โครงการที่เคยล้มเหลวจะฟื้นตัว คุณจะได้รับโอกาสใหญ่ ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ มีโอกาสก้าวสู่ตำแหน่งสำคัญ หรือเป็นผู้นำที่มีลูกน้องนับถือ ธุรกิจส่วนตัวจะขยายตัวเป็นเท่าทวีคูณ คุณจะกลายเป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิด คำพูดของคุณจะทรงพลังตัดสินใจใดจะนำพามาซึ่งเงินทองมหาศาล นี่คือสัญญาณของผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ ที่โลกไม่อาจปิดบังได้ ความรักของคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะเต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งความสุข สำหรับคนมีคู่ความเข้าใจและความอบอุ่นจะเพิ่มพูนคู่ของคุณจะนำโชคและเกื้อหนุน ให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ เขาจะเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้สำหรับคนโสดความรักใหม่จะเข้ามาอย่างกระทันหัน ความรักครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเติมเต็มหัวใจ แต่ยังนำพาโชคลาภและความรุ่งเรืองมาให้ คุณจะได้พบคนที่มีบุญสัมพันธ์เก่ากับคุณ และจะเดินเคียงข้างคุณไปบนเส้นทางมั่งคั่ง สุขภาพของคุณในช่วงนี้จะฟื้นคืนกลับมาแข็งแรง พลังชีวิตที่เคยหายไปจะกลับคืนมา เหมือนแสงตะวันยามเช้า โรคภัยที่เคยตามรบกวนจะบรรเทาและมลายไป บุญเก่าที่คุณสร้างไว้จะคุ้มครอง ให้ร่างกายและจิตใจคุณสมบูรณ์ คุณจะมีแรงทำสิ่งต่างๆอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย สุขภาพใจจะมั่นคงเบิกบาน และพร้อมเปิดรับโชคลาภ ดวงโภคทรัพย์ของคนเกิดวันอาทิตย์บ่งบอกว่าคุณจะได้จับเงินล้านเงิน10 ล้านแบบไม่ทันตั้งตัว เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามารอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายที่กำไรสูง การลงทุนที่ผลิดอกออกผลเกินคาด หรือแม้แต่โชคลาภจากการเสี่ยงดวง คุณจะได้พบเจอสิ่งที่ทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีโดยแท้จริง นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เลขนำโชคของคุณคือ 194 นี่คือรหัสสลักที่จักรวาลส่งมาเพื่อเปิดพลังบุญของคุณ หากคุณนำไปใช้จะช่วยดึงดูดพลังโชคลาภให้เข้ามา โดยเฉพาะในช่วงวันใกล้ออกพรรษา เลขเหล่านี้จะเป็นสะพานเชื่อมกับโชคมหาศาล เทวดาที่คุ้มครองคุณคือพระอาทิตย์เทวา ผู้มอบพลังแห่งแสงสว่าง ความรุ่งโรจน์และความมั่งคั่ง บุญเก่าที่คุณเคยทำไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัดถวายสังฆทาน หรือการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก กำลังหวนกลับมาส่งผลในเวลานี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณให้ปลอดภัย และจะผลักดันให้คุณได้พบโชคใหญ่ที่สุดในชีวิต เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ให้คุณหมั่นถวายดอกไม้สีแดงหรือผ้าไตรจีวรแด่พระสงฆ์ เพื่อเสริมพลังแห่งแสงตะวันให้โชติช่วง ทำบุญตักบาตรด้วยอาหารที่เป็นของทอด หรือผลไม้รสหวาน จะช่วยเสริมพลังการเงินให้มั่นคง ให้คุณสวดมนต์บท อภิวาทนะสิริสะ ก่อนนอนและหลังตื่น พร้อมอธิษฐานขอโชคลาภและการเงิน จิตที่มั่นคงของคุณจะดึงดูดปาฏิหาริย์เข้ามา ฟังแล้วจงเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้คือเสียงโชคชะตา ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงออกพรรษานี้ จะได้พบกับปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ คุณจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินทอง จะพูนล้น คุณจะได้ลิ้มรสความสำเร็จที่เหนือกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คนทั้งหลายต้องอิจฉา นี่คือพรจากฟ้าที่ส่งมาสร้างความมหัศจรรย์ให้กับชีวิตคุณ หากคุณคือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่ได้ฟังคำนี้ จงตั้งจิตตั้งมั่นเตรียมใจไว้ เพราะชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไป จากธรรมดาสู่ความยิ่งใหญ่ จากความจนสู่ความร่ำรวย และจากคนธรรมดาสู่ผู้ที่มีเงินทองเหลือใช้จนล้นมือ ปาฏิหาริย์นี้คือของคุณ วันที่ 4 ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันพุธ ออกพรรษานี้ ไม่ใช่เพียงวันธรรมดา แต่คือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตคุณ เป็นช่วงเวลาที่จักรวาลจะหมุนพลังให้เข้ามาเกื้อหนุน ดวงชะตาที่เคยติดขัดเหมือนมีประตูปิดล็อก จะถูกเปิดออกอย่างกว้างใหญ่ เทวดาผู้คุ้มครองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้ามองดูคุณมาแสนนาน กำลังจะมอบปาฏิหาริย์ครั้งสำคัญให้คุณ คุณจะปลอดภัยจากเคราะห์ภัยทั้งปวง และเหนือสิ่งอื่นใด คุณจะได้สัมผัสกับโชคลาภที่ฟังแล้วขนลุกน้ำตาแทบไหล เพราะมันเหลือเชื่อเกินกว่าคำพูดใดจะบรรยาย การเงินของคนเกิดวันพุธในช่วงนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่รุ่งโรจน์ที่สุด เงินทองที่เคยหายากจะกลับมาหาคุณเอง รายได้จะหลั่งไหลจากหลายทิศหลายทาง บางคนจะได้เงินก้อนใหญ่จากการลงทุนที่เคยวางแผนไว้ บางคนจะได้ทรัพย์สินจากมรดกหรือจากคนใกล้ตัว และที่ยิ่งกว่านั้นดวงของคุณพุ่งแรง ถึงขั้นถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีในพริบตา นี่คือสัญญาณการเงินที่ชัดเจนที่สุดว่าคนเกิดวันพุธจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกจากฟ้า ให้ได้ลิ้มรสชาติแห่งความร่ำรวยมหาศาล การงานของคุณจะรุ่งโรจน์สุดๆ สิ่งที่เคยค้างค้าง สิ่งที่เคยล้มเหลว จะกลับฟื้นตัวอย่างน่าอัศจรรย์ คุณจะมีโอกาสก้าวขึ้นเป็นผู้นำในสายงาน ผู้ใหญ่จะมองเห็นความสามารถและมอบโอกาสใหญ่ ธุรกิจที่เคยชะงักจะกลับมาเฟื่องฟู กำไรพุ่งขึ้นเกินความคาดหมาย สำหรับคนที่ทำงานประจำจะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับเงินพิเศษที่ไม่เคยคาดฝัน นี่คือช่วงเวลาที่งานของคุณจะไม่ใช่เพียงแค่งาน แต่เป็นสะพานทองที่นำคุณไปสู่ความมั่งคั่งอย่างแท้จริง ความรักของคนเกิดวันพุธในช่วงนี้จะเต็มไปด้วยความสุขที่จับต้องได้ คนที่มีคู่จะได้รับการเกื้อหนุนจากคนรัก คู่ครองจะกลายเป็นแรงใจสำคัญ ช่วยผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จ เขาหรือเธอจะกลายเป็นผู้ที่นำโชคมาให้กับคุณด้วย สำหรับคนโสดความรักใหม่จะเข้ามาในชีวิตแบบไม่คาดคิด และความรักครั้งนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ แต่จะนำโชคลาภและความมั่งคั่งเข้ามาด้วย ราวกับว่าฟ้าส่งคนคนหนึ่งมาเพื่อเติมเต็มชีวิตคุณทุกด้าน สุขภาพของคุณจะฟื้นตัวและแข็งแรงมากขึ้น โรคภัยที่เคยกังวลจะค่อยๆหายไป คุณจะรู้สึกถึงพลังชีวิตที่เปี่ยมล้น จิตใจสงบมีกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อ นี่คือผลบุญที่คุณเคยสร้างไว้ในอดีต ทั้งการทำบุญใส่บาตร การช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก สิ่งเหล่านี้ได้กลับมาคุ้มครองร่างกายและจิตใจของคุณ ทำให้สุขภาพของคุณพร้อมจะลุกขึ้นมารับทรัพย์รับโชคครั้งใหญ่ ดวงโภคทรัพย์ของคุณในช่วงออกพรรษานี้ คือการได้จากเงินก้อนโตได้พบเจอโชคลาภที่เหลือเชื่อ คุณมีโอกาสสูงที่จะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามา จนถึงขั้นนับเงินไม่ทัน บางคนจะได้บ้านใหม่รถใหม่ บางคนจะขยายกิจการจนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ นี่คือสัญญาณแห่งความมั่งคั่งที่แท้จริง จักรวาลกำลังจัดเตรียมเส้นทางเศรษฐีไว้ให้คุณ เลขนำโชคของคนเกิดวันพุธคือ 5286 นี่คือเลขที่เปี่ยมพลังจักรวาล หากคุณนำไปใช้กับการเสี่ยงดวงหรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญ มันจะช่วยเสริมพลังบุญและดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เทวดาที่คุ้มครองคุณคือ พระพุทธวา ผู้ประทานพรด้านการเงิน การค้าขายและความมั่งคั่ง ท่านจะคอยผลักดันให้คุณเจริญรุ่งเรือง และทำให้คุณมีเสน่ห์มีวาทศิลป์ สามารถพูดแล้วเป็นเงินเป็นทอง บุญเก่าที่คุณเคยทำไม่ว่าจะเป็นการถวาย สังฆทานหรือสร้างบุญด้วยการศึกษาหรือการช่วยเหลือผู้อื่นกำลังหวนกลับมาส่งผลอย่างมหาศาล ผลบุญเหล่านี้จะกลายเป็นพลังดึงดูดเงินทองให้คุณ เคล็ดลับเสริมดวงที่คุณควรทำในช่วงนี้คือการถวายดอกบัวสีขาว น้ำสะอาดและผลไม้ ให้กับพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์ การทำบุญด้วยการมอบแสงสว่าง เช่น การถวายหลอดไฟ เทียน หรือโคมไฟ จะช่วยเปิดทางให้ชีวิตคุณสว่างไสว และให้หมั่นสวดมนต์บทพาหุงมหากาเป็นประจำ แล้วอธิษฐานขอโชคใหญ่ ขอเงินทองไหลมาไม่ขาด คุณจะได้สัมผัสกับพลังปาฏิหาริย์อย่างแท้จริง ฟังแล้วจงเชื่อมั่น นี่ไม่ใช่เพียงคำทำนายที่เลื่อนลอย แต่นี่คือเสียงสะท้อนของบุญเก่า และพลังจักรวาลที่กำลังโอบอ้อมคุณเอาไว้ ผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงออกพรรษานี้เตรียมตัวรับความมหัศจรรย์ครั้งยิ่งใหญ่ คุณจะกลายเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้ที่ผู้คนทั้งหลายต่างอิจฉาเงินทองจะหลั่งไหลไม่หยุด คุณจะได้ลิ้มรสความร่ำรวยที่แท้จริง นี่คือพรจากฟากฟ้าจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล หากคุณคือผู้ที่เกิดวันพุธจงตั้งจิตให้มั่น เพราะสิ่งมหัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้น ฟ้ากำลังเขียนเส้นทางใหม่ให้กับคุณ และเส้นทางนี้เต็มไปด้วยเงินทอง ความร่ำรวย และปาฏิหาริย์ที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน สุดท้ายนี้ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย ขอบคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขออำนาจแห่งหลวงปู่มหาศิลาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก จงประสิทธิ์ประสาทพรให้กับผู้ที่เกิดใน4วันนี้ ขอให้ดวงชะตาของท่าน สว่างไสวเหมือนดวงตะวันรุ่งอรุณ ขอให้ความมืดมน ความทุกข์ ความติดขัดที่เคยพันธนาการชีวิตของท่าน มลายหายไปหมดสิ้น เหลือไว้แต่เส้นทางแห่งความสุข ความมั่งคั่งและความสำเร็จ ขอให้การเงินของท่านไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ทุกครั้งที่คิดถึงเงินขอให้ได้เงินเข้ามา ทุกครั้งที่เอ่ยถึงทองขอให้ทองปรากฏ ขอให้ท่านได้สัมผัสกับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต จนเสียงนับเงินก้องกังวานในบ้านไม่เคยหยุดนิ่ง ขอให้การงานของท่านรุ่งเรืองดั่งแสงทองสาดส่อง ผู้ใหญ่เมตตาเจ้านายรักลูกน้องเคารพ สิ่งที่ทำอยู่ขอให้สำเร็จสมปรารถนา โครงการเล็กกลายเป็นโครงการใหญ่ งานที่ตั้งใจขอให้สร้างชื่อเสียง และเงินทอง เกินกว่าที่คิดไว้ ขอให้ความรักของท่านเต็มไปด้วยความสุขและความเข้าใจ สำหรับคนมีคู่ขอให้รักยั่งยืนยาวนาน เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดชีวิต สำหรับคนโสดขอให้พบรักที่ฟ้าส่งมา ไม่ใช่เพียงคนที่เคียงข้าง แต่เป็นคู่บุญที่จะนำโชคลาภมาให้ ขอให้สุขภาพของท่านแข็งแรงทั้งกายและใจ โรคภัยที่เคยรุมเร้าขอให้หายไปสิ้น ใจสงบเบิกบานมีพลังที่จะเดินหน้าสร้างบุญสร้างวาสนาเพื่อเก็บเกี่ยวความสุข ความมั่งคั่งในชาตินี้ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาดั่งสายน้ำไม่เคยเหือดแห้ง ขอให้สมบัติพัสถานเพิ่มพูนบ้านรถที่ดินธุรกิจ เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่ง ให้ท่านได้เป็นเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงและเกียรติยศ ขอให้เลขนำโชคที่ปรากฏในดวงชะตา กลายเป็นสะพานเชื่อมพลังโชคลาภ เมื่อท่านหยิบจับตัวเลขใดขอให้กลายเป็นเงินเป็นทอง เมื่อท่านตัดสินใจขอให้ดวงหนุนพาไปสู่ความสำเร็จ ขอให้เทวดาคุ้มครองท่านทั้ง4วันนี้ และส่งผลทันตาเปลี่ยนดวงชะตาให้สูงส่ง เปลี่ยนชีวิตให้มั่งคั่ง ขอให้ทุกย่างก้าวของท่านเต็มไปด้วยเงินทองและโอกาส ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ